ถามถึงรูปคู่หน่อยครับเห็นว่ามีรูปคู่กับพี่โตโน่
ก็ จริงๆขำอะค่ะคือตรงที่แบบเหมือนปกติเราไปงาน เราก็ถ่ายรูปอยู่แล้วแต่ว่าคือด้วยความที่โอเคหนูกลับมาจากอังกฤษปั๊บวันรุ่งขึ้นก็ทำงานเลย
อืม เออ
แล้วก็ไปงานโดยที่ไม่ได้แบบทราบว่าแบบมีใครร่วมงานบ้างพอไปถึงปั๊บก็ ในงานก็คือมีหนูกับพี่โตโน่สองคนก็ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมตามปกติจริงๆ
อืม
หลายคนก็โยงว่าเอ๊ะเพราะตอนนี้โตโน่ก็ไปสนิทกับแตงโมซึ่ง
อืม
มีเคยมีข่าวกับเรามาก่อน
ประเด็นกันก่อนหน้านี้
คือจริงๆอย่างที่หนูบอกว่าคือหนูกับพี่แตงโมคือจบไปตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกว่าโอเคถ้ารูปนี้มันตัดอดีตไปมันจะกลายเป็นรูปปกติทั่วไปธรรมดาจริงๆค่ะ
มันเหมือนกลายเป็นว่าเราตั้งใจที่จะโพสต์ให้ใหม่
อืม
หนูมองว่ามัน หนูไม่ได้คิดในส่วนนั้นจริงๆเพราะว่าตัวหนูกับพี่โมเองก็คืออย่างที่หนูบอกว่ามันจบไปตั้งนานแล้วอะค่ะ
อืม
กลัวว่าแบบคนไปโยงว่าแบบประเด็นเกาเหลากับโตโน่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าถามตัวหนูหนูไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆค่ะ
ไม่ต้องคุยต้องเคลียร์กัน
ไม่มันไม่มีอะไรจริงๆค่ะมันเป็นรูป ธรรมดามาก
เออ
ตอนนี้เหมือนกระแสค่อนข้างจะโจมตีเราเหมือนกันว่าเอ้ยเราแบบพยายามจะสร้างกระแสให้ตัวเองอีกแล้ว
อ่า
ก็ต้องบอกว่าแบบหนูอาจจะโชคดีที่แบบหนูมีงานทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการที่จะสร้างกระแสหนูว่ามันไม่จำเป็นอะ
อืม อืมถาม
มีคนมาเม้นด่าเราในไอจีของเราว่าอะไรอย่างงี้แต่ว่าเราก็ไปลบแล้วเหลือแต่ข้อความที่เชียร์กับเรากับโตโน่เท่านั้นเอง
เออ ไอจี
ก
ค่ะเป็นยังไงบ้าง
็จริงๆถ้าเกิดมองไม่ว่าจะเป็นข่าวไหนก็ตามอะนะคะหนูมองว่าการที่เราแบบ
ค่ะ
ตอบโต้กลับอะค่ะมันไม่โอเคหนูว่าหนูลบคำวิพากษ์วิจารณ์ที่มันค่อนข้างที่จะไม่สุภาพออกดีกว่าเพื่อที่แฟนคลับของหนูเองก็จะได้ไม่ต้องแบบเกิดการปะทะกันระหว่างแฟนคลับใครต่อใครก็ตามหนูขอให้มันเป็นพื้นที่ดีๆและกันที่มีแต่คำพูดดีๆทุกคำพูดที่ไม่ที่เขาเรียกว่าวิจารณ์แต่ว่าไม่หยาบคายหนูยังเก็บไว้นะคะ
อืม อืม
อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยนึกถึงใจเท่าไหร่ก็ขออนุญาตลบแล้วกันค่ะดีกว่าหนูตอบโต้นะหนูว่า
ก็คือเราไม่
เออ
คือเราไม่มีเจตนาอย่างอื่นแน่นอน
ดีกว่า ใช่ค่ะ
เห็นว่ามีการเหมือนบล็อกไอจีกันด้วยหรือเปล่าครับ
ก็คนที่หนูต้องบอกเลยนะคะคือใครที่เข้ามาด้วยเจตนาที่ไม่ได้รู้จักเราจริงๆนะคะแล้วก็คอมเมนต์ด้วยคำพูดที่ไม่สุภาพขออนุญาตบล็อกนะคะเพราะมันเป็นพื้นที่ที่แบบหนูห่วงจริงๆเพราะว่าแฟนคลับหนูรวมถึงใครหลายคนที่เป็นแฟนคลับของคนที่หนูไปเจอแล้วก็ร่วมงานถ่ายรูปหนูทำอย่างนี้เยอะอะค่ะเพราะฉะนั้นคือหนูไม่อยากให้ใครก็ตามที่เป็นแฟนคลับมาทะเลาะกันเพราะแค่รูปอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นคือเข้ามาหนูขอด้วยความสุภาพแล้วก็ด้วยความเห็นใจกันละกันค่ะ
แต่ปุ๊กลุกมั่นใจว่าพี่แตงโมก็จะไม่เข้าใจผิดอย่างที่หลายๆคนเขาเข้าใจอยู่
หนูมองว่าถ้ามันมีอะไรเกินเลยหนูคงไม่เอารูปถ่ายอะมันคงไม่ต้องแบบ โชว์ว่าโหฉันถ่ายรูปมันไม่ต้องไหมอะหนูว่า ถ้าเกิดใครติดตามอินสตาแกรมรู้อยู่แล้วว่าเวลาหนูไปร่วมงานใครหนูถ่ายรูปกับผู้ร่วมงานเสมออย่างวันนี้หนูถ่ายกับเดี๋ยวคอยดูนะคะในอินสตาแกรมจะมีรูปพี่เล็กธีรเดชแล้วก็มีรูปพี่โดนัทแน่นอนค่ะ
เออ เออ เออถาม
ล่าสุดข่าวว่า
เรื่อง
ฮะ
กับ
ไม่ใช่แล้วค่ะ
ถ้าแบบว่า
ไม่มีอะค่ะไม่มี ไม่ต้องแย่งไหมไม่ได้ไปเลยค่ะ ไม่ค่ะ
มีไปอัพหน้าก่อนไปเมืองนอกไม่มีแน่นอนี
ไม่ม
<laughs> มีแต่ทำเลสิกเลสิกถ้าเห็นหนูที่
เออ
ISE ก็ใช่แน่นอนค่ะ
อืม
ทำเลสิกค่ะ
อืมถามเรื่องช่องหน่อยครับตอนนี้ที่เขามีช่องเจ็ดมีผู้ใหญ่เนี่ยเขาประชุมกันเรื่องเกี่ยวกับดารารับงานอีเวนต์ชนกับคิวงานละครปุ๊กก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
ค่ะ จริงเหรอ
เราติดโผหนึ่งในนั้นเพราะเรามีงานอีเวนต์
เพราะเราเป็นตัวจี๊ดของช่อง
ตัวจี๊ดเหรอด้วยความที่เป็นตัวจี๊ดเนี่ยค่ะทำอะไรต้องถูกต้องตามกฎระเบียบเพราะว่า
อืม
นะใครก็ต้องจับตาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คือเวลาจะไปต่างประเทศทีหนูทำเรื่องล่วงหน้าหลายเดือนมากเลยอะค่ะแล้วก็คือเวลามีงานอีเวนต์หนูเนี่ยค่ะเมื่อวานถ่ายละครเสร็จเที่ยงคืนวันรุ่งขึ้นรับอีเวนต์เลยอย่างนี้ก็คือไม่รับชนคิวละครแน่นอน
อืม อืม
เปลี่ยนเวลา
ถามรายละเอียดช่องถามรายละเอียดกองถ่ายได้ค่ะหนูให้เกียรติละครก่อนไม่มีเลยค่ะเพราะว่าหนูทำทุกอย่างอย่างถูกต้องค่ะ
อืม อืม
ที่ผ่านมาไม่เคยมีผลกระทบ ไม่เคยมีงานอีเวนต์ไหนที่กระทบกับงาน
คือเวลามีงานอีเวนต์มาเราก็เลือกที่จะต้องสละอีเวนท์ที่มันทับกับคิวละครนะคะเราต้องให้ละครก่อนเพราะว่าเป็นงานหลักแล้วก็เป็นงานที่เรารักที่สำคัญคือทีมงานกลุ่มใหญ่มากกว่าค่ะ
เคยมีไหมว่าแบบผู้ใหญ่เขาจะมาประชุม
เออ
กันอยู่เคลียร์
ใช่
หลังจากมีข่าว
ถามว่าเป็นเรื่องที่ซีเรียสไหมมันก็เป็นเรื่องที่ต้องซีเรียสอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่ามันเป็นการทำงานงบประมาณมันเยอะนะคะเวลาถ่ายทำละครเรื่องนึงหรือว่ามันก็เป็นเรื่องที่ซีเรียสอะค่ะ
กลัวไหมคะว่าหลังจากนี้อาจจะมีผลกระทบต่อการรับอีเวนต์ของเรา
ไม่มีเพราะว่าที่ผ่านมาคือเราทำให้ไม่สามารถที่จะเอาผิดเราได้อยู่แล้วเพราะว่าเราทำทุกอย่างอย่างถูกต้องค่ะเพราะว่าคือเวลาเราไปอีเวนต์อย่างเงี้ยมันก็ยังไงรับรู้กันทั้งประเทศอยู่แล้วคือหนูทำทุกอย่างอย่างถูกต้องจริงค่ะสามารถถามได้จากกองถ่ายค่ะ
อืมขอย้ำความสัมพันธ์นิดนึงครับปุ๊กกับระหว่างปุ๊กกับพี่แตงโมตอนนี้คือเรายัง
อ๋อ ค่ะก็
ก็ยังร่วมงานกันได้ไหมครับ
ร่วมงานกันได้ค่ะ
เออแล้วเราได้เจอกันหลังจากที่แบบกรณีนี้
มีโอกาสได้เจอกันบ้างไหม
ไม่ได้เจอเลยค่ะ
อืม
ก็คือยังสามารถร่วมงานกันได้เหมือนเดิม
ร่วมงานได้ค่ะ
อืม